สำนักงานประมงจังหวัดระนอง เป็นหน่วยงานสังกัดการกำกับดูแลของกรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งภายใต้การบริหารงานของประมงจังหวัด มีภารกิจหน้าที่ในการให้บริการ และช่วยเหลือสนับสนุนการประกอบอาชีพด้านการประมง แก่เกษตรกรในจังหวัดระนองในด้านต่างๆ ตามบทบาทและภารกิจอันเป็นนโยบายหลักจากรัฐบาล โดยแบ่งส่วนบริหารภายในดังนี้ กลุ่มบริหารจัดการด้านการประมง มีหน้าที่ในการให้บริการประชาชนด้านต่างๆ ทั้งในด้านการบริหารจัดการทรัพยากรประมง ควบคุมและกำกับดูแลการทำประมงภายในจังหวัด ให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการประมง และกฎหมายอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เครื่องมือประมง การอนุรักษ์ การตรวจสุขลักษณะแพปลา ท่าเทียบเรือ ที่รวบรวมสัตว์น้ำ การบำรุงระบบฐานข้อมูลด้านการประมงให้เป็นปัจจุบัน การแจ้งเตือนภัยพิบัติและช่วยเหลือ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านการประมงแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำ การออกใบอนุญาต หนังสืออนุญาต ใบรับรอง และรับจดทะเบียนท่าเทียบเรือประมง เรือขนถ่ายสัตว์น้ำ หรือเก็บสัตว์น้ำ ตามกฎหมายกำหนด รวมไปถึงการให้คำปรึกษา คำแนะนำต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง และร่วมปฏิบัติงานหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย กลุ่มบริหารและยุทธศาสตร์ มีหน้าที่ในการบริหารงานสารบรรณทั่วไป งานธุรการ งบประมาณ การเงินและบัญชี งานพัสดุ แผนงานโครงการต่างๆ ตามงบประมาณรายจ่ายประจำปีของหน่วยงานและจังหวัด ประชาสัมพันธ์ข่าวสารด้านการประมงในระบบสารสนเทศ จัดทำแผนยุทธศาสตร์ด้านการประมงประจำจังหวัด แผนพัฒนาประมงและฐานข้อมูลของสำนักงานประมงจังหวัด คอยติดตาม ประเมินผล รวบรวม และรายงานผลการดำเนินงาน รวมถึงการสนับสนุนการปฏิบัติงานของกลุ่มฝ่ายต่างๆ กลุ่มพัฒนาและส่งเสริมอาชีพการประมง ปฏิบัติงานด้านการวิเคราะห์ วิจัย ทดสอบ และประเมินผลด้านวิชาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาอาชีพภายใต้กลุ่มจังหวัด ศึกษาและจัดทำฐานข้อมูลผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และผู้ประกอบการในขบวนการผลิต สถิติประมงด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการใช้ประโยชน์ สนับสนุนสำนักงานประมงอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และภาคเอกชน ในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพการประมงด้านเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการแปรรูป รวมไปถึงการบริการทางวิชาการ ส่งเสริมพัฒนาอาชีพประมง การแก้ไขปัญหาทางด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำภายใต้เขตจังหวัด นอกจากนี้ยังมีการบริหารงานส่วนของอำเภอทั้ง 5 อำเภอของจังหวัดระนอง ซึ่งปฏิบัติงานในลักษณะเดียวกัน โดยรับนโยบายการปฏิบัติงานจากส่วนกลาง เพื่อนำไปปฏิบัติในพื้นที่ ได้แก่สำนักงานประมงอำเภอเมืองระนอง สำนักงานประมงอำเภอกระบุรี สำนักงานประมงอำเภอละอุ่น สำนักงานประมงอำเภอกะเปอร์ และสำนักงานประมงอำเภอสุขสำราญ ประเด็นที่ 1 การพัฒนาและปรับตัวเป็นระบบราชการ 4.0 สำนักงานประมงจังหวัดระนอง เป็นหน่วยงานภาครัฐที่สามารถเป็นที่พึ่งที่น่าเชื่อถือของประชาชน โดยสำนักงานมีการทำงานที่เปิดเผยและโปร่งใส บุคคลภายนอกสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของสำนักงานได้ มีการนำข้อมูลข่าวสารของสำนักงานประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆ ทางเว็บไซต์ Facebook ของหน่วยงาน เช่น ระเบียบ ข้อบังคับ กฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการประมง การทำกิจกรรมต่างๆ ของสำนักงาน การช่วยเหลือ การสนับสนุนเกษตรกรด้านการประมง การเผยแพร่ข้อมูลทางด้านการเงิน การจัดซื้อจัดจ้าง สามารถเข้ามาตรวจสอบการทำงานได้ตลอดเวลา สำนักงานมีการทำงานในเชิงรุกและมองไปข้างหน้า โดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการของประชาชน โดยไม่ต้องรอให้ประชาชนเข้ามาติดต่อขอรับบริการหรือร้องขอความช่วยเหลือจากสำนักงาน มีการลงพื้นที่ไปยังประชาชนที่มีความเดือดร้อน และเร่งแก้ไขปัญหา มีช่องทางในการบริการให้ความช่วยเหลือของสำนักงาน โดยใช้ช่องทางเว็บไซต์ในการรับฟังความคิดเห็นต่างๆ ของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และใช้ระบบดิจิทัลทันสมัยในการจัดการบริการให้ตรงกับความต้องการของประชาชน พร้อมทั้งอำนวยความสะดวก โดยมีการเชื่อมโยงกันเองทางราชการ เพื่อให้บริการต่างๆ เป็น One Stop Service ประชาชนสามารถเรียกใช้บริการของทางราชการได้ตามความต้องการของตน และผ่านการติดต่อได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะติดต่อมาด้วยตนเอง ทางอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ โซเชียลมีเดีย หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ทางโทรศัพท์มือถือ ทางสำนักงานจะมีแอดมินเป็นผู้ตอบกลับและสามารถแก้ไขปัญหาของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการทำงานอย่างเตรียมการไว้ล่วงหน้า โดยมีการคิดวิเคราะห์ความเสี่ยงในการทำงานในแต่ละด้าน ด้านบริหารและยุทธศาสตร์ ด้านการบริหารจัดการด้านประมง ด้านการพัฒนาส่งเสริมอาชีพการประมง มีการนำความรู้เข้ามาในการใช้แก้ไขปัญหาทางการประมงได้อย่างฉับพลัน และเป็นหน่วยงานที่รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในสมัยใหม่ ประเด็นที่ 2 การพัฒนาหน่วยงานน่าอยู่ สำนักงานประมงจังหวัดระนอง จะยึดหลัก 5 ประการสู่การเป็นสถานที่ทำงานน่าอยู่ น่าทำงาน เสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน การดำเนินงานนี้อาศัยหลักการสำคัญ 5 ประการประกอบด้วย 1. สะอาด การนำหลักการ 5 ส.มาประยุกต์ใช้ โดยมีการจัดตารางเวรทำความสะอาดของสำนักงาน ประกอบกับการจัดแบ่งพื้นที่อย่างเหมาะสมเป็นสัดส่วน มีการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย 2. ปลอดภัย สถานที่ทำงานมีความปลอดภัย ทั้งในด้านอาคาร อุปกรณ์สำนักงาน ประตูหน้าต่าง อยู่ในสภาพดี สะอาด และปลอดภัย 3. สิ่งแวดล้อมดี มีพื้นที่สำหรับพักผ่อน พื้นที่สำหรับการรับประทานอาหาร มุมเครื่องดื่ม รวมถึงการจัดพื้นที่สีเขียว 4. มีชีวิตชีวา การสร้างเสริมขวัญกำลังใจ เช่น การจัดงานวันคล้ายวันเกิด กิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมให้คนทำงานมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน 5. สมดุลชีวิต มีการสนับสนุนให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับการบริการตรวจสุขภาพประจำปีทุกคน ประเด็นที่ 3 การให้บริการเป็นเลิศ สำหรับการให้บริการนั้น ทางสำนักงานถือว่าสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะการให้บริการจะมุ่งเน้นการให้บริการที่มีความสะดวกรวดเร็ว ให้ผู้ที่มาติดต่อมีความพึงพอใจและประทับใจ ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการรับบริการ เมื่อเห็นผู้รับบริการเข้ามาใช้บริการ ก็จะรีบถามทันทีว่า มาติดต่อเรื่องอะไรคะ แล้วเชิญผู้รับบริการไปยังเจ้าหน้าที่ด้านนั้นๆ เพราะการใส่ใจทุกขั้นตอนในการให้บริการ เจ้าหน้าที่และผู้รับบริการจะรู้สึกประทับใจในการติดต่อราชการในครั้งนั้นด้วย ประเด็นที่ 4 การเป็นหน่วยงานซีโร่คอร์รัปชัน สร้างความตระหนักรู้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต มุ่งเน้นการปลุกจิตสำนึก ค่านิยม สร้างธรรมาภิบาล คุณธรรม และจริยธรรมของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในหน่วยงาน นำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในเรื่องการดำเนินงาน ขั้นตอนการอนุมัติและอนุญาตสำหรับการให้บริการของสำนักงาน เพื่อลดการใช้ดุลยพินิจและการพบเจ้าหน้าที่ตัวต่อตัว ซึ่งอาจเสี่ยงต่อการทุจริต ระบบบริหารด้านการคลัง มีการนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้ในการจัดการทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการรับหรือจ่ายเงินต่างๆของหน่วยงาน จากผู้มาใช้บริการผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หลีกเลี่ยงการรับและจ่ายเงินผ่านทางเจ้าหน้าที่ เพื่อป้องกันการทุจริต ระบบการจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานประมงจังหวัดระนอง ได้มีความโปร่งใส เป็นธรรม มีการแข่งขันกันอย่างกว้างขวางและทั่วถึง ประเด็นที่ 5 การทำงานเป็นทีม สำนักงานประมงจังหวัดระนอง เป็นหน่วยงานที่มุ่งเน้นในการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ โดยจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ได้แก่ พันธุ์ปลา พันธุ์กุ้งแชบ๊วย จะมีการจัดกิจกรรมในพื้นที่ทั้ง 5 อำเภอของจังหวัดระนอง โดยการจัดกิจกรรมในแต่ละครั้ง เจ้าหน้าที่จะร่วมกับประมงอำเภอ เตรียมการในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจัดและตกแต่งสถานที่ การดำเนินการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เมื่อเสร็จกิจกรรม ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกคนจะร่วมมือกันเก็บอุปกรณ์ต่างๆ จนแล้วเสร็จ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในหมู่คณะ